นี่เราก็จะตั้งน้ำเอาไว้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เครื่องปรุงลงไปนะคะ เครื่องหอมนะคะ ก็มีตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็รากผักชีนะคะ เนี่ยใส่ลงไปเลยนะคะ ก็จะใส่น้ำปลานะคะ เดี๋ยวส่วนผสมเราจะเอาไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ แล้วก็เครื่องปรุงรสนะคะ เครื่องปรุงรสของเรา น้ำตาลกับผงชูรสนะคะ เกลือนะคะ 1 ช้อนโต๊ะ เดือดนะคะ เราก็จะใส่ไก่ลงไปเลยจ้า เราจะต้มเขาไปประมาณ 45 นาทีนะคะ ในระหว่างที่เรารอต้มนะคะ เราก็จะมาโขลก พริกกันนะคะ น้ำจิ้มนะ กระเทียมกับพริกนะคะ พอได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่ น้ำปลาค่ะ น้ำปลามะนาวนะคะ ตาลนะคะ ชิมรสดูตามชอบเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดใส่จานกันนะคะ น่องไก่ใหญ่ๆเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำราดไปหน่อยนึงนะคะ โอ้ว้าว แซ่บสะใจเลยนะคะ ไก่นี่มันไม่เละมากนะคะทุกคน พอดีรับประทานนะคะ ไม่เละมาก แล้วก็น้ำจิ้มเราก็สุดแซ่บเลยนะคะทุกคน อร่อยมากๆค่ะทุกคน ทำง่ายๆนะคะ ขอบอก แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ